จ้ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
จ้ะต่อไปคุณเบญจมาศค่ะโอเคค่ะมีอะไร สอบแล้วเป็นยังไงบ้างคะแจ้งอาจารย์เลยค่ะว่า สัมผัสเห็นอะไรบ้าง
อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะสัมผัสเห็นอะไรบ้าง
ตอนที่หนู นั่งสมาธิตอนแรกนะคะอาจารย์
ค่ะ
ตัวของหนูโยกโยกอะค่ะอาจารย์
ค่ะ
โยกแล้วก็เหมือนหมุนหมุนหมุน
ค่ะ
แล้วหน้าหนูก็เริ่มชาแล้วใหญ่ขึ้นนะคะอาจารย์
ค่ะ
สักพักหนึ่งเหมือนฟันกระทบกันเหมือนคนหนาวกึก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 อย่างนี้นะคะอาจารย์
ค่ะ อืมสัมผัส
เลยอยาก
ค่ะ
ค่ะหนูอยากรู้ว่า
ค่ะ
ขณะที่หนูนั่งสมาธิหนูปล่อยใจแบบจิตปล่อยจิตแต่ว่าปู่องค์ใดมาลงหนูก็ไม่ทราบค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะองค์ที่มาลงก็คือปู่ฤาษีภุชงค์นะคะมาลงสัมผัสล่างในวันนี้ก็ทำให้มีอาการดังกล่าวเกิดขึ้นได้ค่ะเนาะค่ะ
อ๋อ
เพราะเราสัมผัสร่วมกับท่านได้
ช่วงที่
ค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ พอทีนี้หนูก็เพ่งไปข้างหน้าหนูก็
ค่ะ ค่ะ
ลืมตาแล้วหนูก็ไม่เห็นว่ามีอะไรหนูก็เลย ว่ามันก็ยังจำก็สิ่งทั่วไปที่อยู่ในบ้านพอดีหนูหลับตาหนูก็
ค่ะ ค่ะ
มันก็เพ่งไปไกลเห็นเหมือนเป็นพระปางสามยะ พระปางนะคะที่ท่านยกมือขึ้นอยู่ที่ฐานดอกบัวสีทองแล้วก็มีแสงระยิบระยับมานะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
สว่างขาวสว่างนะคะอาจารย์
ค่ะ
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 ท่านี้ แล้วหนูก็ กลับมาอยู่กับตัวเองก็เห็นแต่ชุดตัวเองใส่สีขาวแต่ไม่เห็นปู่ใส่ชุดสีขาวค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ <laughs> ค่ะไม่เป็นไรค่ะ อาจจะเห็นกายทิพย์ตัวเองก็ได้ ค่ะ
ค่ะ
อ่ะต่อแล้วเราไป
ตอนนี้อาจารย์ก็
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอาถอดจิต
ค่ะคราวนี้อาจารย์ก็บอกว่าจะพาไปแล้วนะอะไรอย่างนี้ค่ะตัวหนูก็หมุนอีกแล้วค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะโอโอเคค่ะถูกต้องค่ะ
หมุนแล้ว
ค่ะ
ค่ะตัวหนูหมุนแล้วมันก็มืดมืดแล้วมันก็สว่างเป็นสีสว่างขึ้นมาแล้วก็มีสีเขียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็หยุดไปที่สีแดงนานมากค่ะอาจารย์แล้วก็เริ่มแน่นแน่นหน้าอกขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะแน่นแน่นสิคะเพราะว่าท่านเอาเข้าท้องให้เรามันก็จะแน่นขึ้นมาค่ะอัดพลังเข้าไปอัดลูกแก้วเข้าไปในท้องค่ะ
อ๋อ หนูได้สีอะไรบ้างเจ้าค่ะอาจารย์
อ๋อได้สีขาวแล้วก็สีแดงค่ะที่เราเห็นเป็นสีแดงนั่นแหละอัดเข้าไปสีเขียวก็ออกน้ำออกเขียวๆค่ะค่ะลงไปข้างล่างแล้วหมุนเนี่ยคือสัมผัสได้ชัดเลยคือหมุนลงไปเร็วค่ะลึกด้วยลงไปลึกก้นก้นแบบว่าก้นน้ำโขงเลยนะคะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะหนู
ค่ะ
เหมือนจะหัวทิ่มเลยค่ะอาจารย์มันหมุนหมุนหมุน
ค่ะหัวทิ่มลงไปลึกมาก นะแล้วก็ค่อย
ค่ะ
ค่อยไปยืนเรียงคิวกราบท่านท่านก็เอาให้ทีละคนทีละคนครบทุกคนแบมือกันทุกคน ให้พร้อมเพรียงกันแล้วก็ให้พร้อมกันแต่อันที่สามแถวที่สองนี่ไม่เหมือนกันสีเขียวกับสีแดงอาจารย์เลยเอาปู่ทำไมให้สีเขียวกับสีแดงไม่เหมือนกันทำไมไม่ให้สีเขียวหมดสีแดงหมดทุกคนอาจารย์ถามตามบารมีลูกท่านบอกเขาเจ้าค่ะ ก็ได้สีขาวกับสีแดงมานะคะค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ท่านก็อัดเข้าข้างในให้เลยพอได้เสร็จท่านก็
ค่ะค่ะขอบคุณมาก
ให้กำหนดให้ลูกแก้วลอยแล้วก็เข้ากลางท้องทุกคนเลยค่ะก็คุณเบญจมาศก็อาจจะสัมผัสได้เยอะขึ้นมีชื่อเล่นไหมคะจะได้เรียกง่ายค่ะ
ค่ะ อาจารย์เรียกเอก็ได้ค่ะ
เอเนาะเออโอเคค่ะเคยคุยกันแล้วเนาะอาจารย์ก็ไม่ได้ทักชื่อค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอเนาะโอเคค่ะ
แล้วทีนี้ก็มันเหมือนวูบไปแล้วมันเป็นสีขาวอะค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ โอ
สีขาวแล้วหนูก็เหมือนเหมือนไปเข้าด้านข้างนะคะอาจารย์เห็นเหมือน
้ ค่ะ ค่ะ
พระเหมือนสวดมนต์แต่ไม่ได้ยินเสียงนะคะเห็นเป็นรูปค่ะก็
ค่ะ ค่ะ
มีพระ เหมือนนั่งรวมกันหลายๆองค์แล้วก็กลุ่มพวกเราก็เสื้อชุดสีขาวกันนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
แล้วขนหนูก็ลุก
ค่ะถูกต้องมากที่สุดเพราะว่าเราหมุนขึ้นไปค่ะหมุนลงแล้วหมุนขึ้นอีกค่ะคุณนี่ถูกต้องมากเอาเล่าต่อค่ะเป๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
พอทีนี้หนูก็รู้สึกว่าขน
ค่ะ
หนูมันลุกแล้วหนูก็
ค่ะ
อยากจะลงไปแล้วอย่างนี้ค่ะอาจารย์
ค่ะ <laughs> ไม่ดูต่อทำไมอยากลง <laughs> ไม่ดูต่อแล้วอยากลง
ค่ะหนูก็แล้วหนูก็ไม่ได้
<laughs> กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลย
พอหนูดูไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะหนูมองไปก็เป็นมันไม่ใช่ข้างหน้าของท่านแต่เป็นด้านข้างค่ะแต่รู้ว่าคนรวมกลุ่มกันเยอะมากค่ะอาจารย์
ไม่ได้ ค่ะ ค่ะอาจจะเป็นโค้งก็ได้เพราะว่าตรงที่ปฏิบัติลานธรรมตรงนั้นมันโค้งเป็นวงกลมค่ะคุณเบญจมาศอาจจะไป
ค่ะ เราก็ไปยืนอยู่ อ๋อค่ะ
อยู่ด้านข้างท่านก็ได้เพราะเราอ้อมไปแบบนี้ค่ะอาจจะไปเห็นด้านข้างท่านได้ค่ะ
อ๋อค่ะอาจารย์หนูว่าหนูเห็นช่วงอยู่ด้านข้างค่ะหนูก็เลยคิดใน
ค่ะ ค่ะ
พอเอาเนาะหนูไม่มีบุญได้เห็นด้านหน้าท่านเลยหนูก็เลยคิดอย่างนี้
ค่ะ ได้นั่งด้านข้างพอดีค่ะเพราะว่า
หนูก็เลยว่ากราบนมัสการ
ลานทำเป็นโค้งวงกลมค่ะเราก็ต้องโค้งไปตามสวนค่ะ แต่อาจารย์จะนั่งอยู่ตรงกลาง
อ๋อ
ค่ะคนที่มาอันดับต้นๆจะได้นั่งตรงกลางคนที่มาหลังๆก็จะได้ขอบๆหรือสลับก็ได้เพราะว่าการเข้าการออกของแต่ละคนช้าไม่เหมือนกันตอนที่ออกมาหาอาจารย์ใครออกช้าก็ตามคิวคุณเบญจมาศหรือคุณเอเนี่ยอาจจะออกช้าหน่อยก็เลยได้ไปอยู่ขอบๆค่ะ <laughs> ก็เลยขึ้นไปตามคิว
ใช่ใช่อาจารย์ค่ะเพราะว่าหนูมัวแต่ เห็นแสงสีแดงนะคะอาจารย์แล้วมันก็เหมือนแน่นขึ้นมาหนูว่า
ค่ะ ค่ะ
ตามอาจารย์ทันไหมแล้วมันก็วูบไปอีกรอบนึง
ค่ะอาจจะออกช้าก็เลยได้คิวสุดท้าย
พอรู้ที่ในหนูจำหน้าอาจารย์ได้นะพอถึงปุ๊บหนูก็เห็นว่าเป็น
ค่ะ
เหมือนองค์เหมือนเขากำลังนั่งกันเยอะมากแล้วก็มีทั้งพระมีทั้งชุดใส่ชุดขาวค่ะ
ค่ะ ค่ะดีดีค่ะถ้า
รู้สึกปีติค่ะอาจารย์
ค่ะอย่างน้อยก็ได้เห็นพระองค์ท่านเอาดีใจด้วยได้เห็นลานธรรมได้เห็นท่านนั่งได้ยินเสียงสวดมนต์ด้วยไหมคะเยอะฟังชัดไหม
ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงสวดมนต์เลยค่ะอาจารย์
ค่ะ ไม่ได้ยินเนาะแล้วได้กลิ่นหอมข้างบนไหมคะ
ก่อนจะขึ้นได้กลิ่นอยู่ค่ะอาจารย์
ค่ะ อ่า
ค่ะได้กลิ่นเหมือนธูปหอม
ได้ ค่ะมี
ค่ะ
ได้กลิ่นหอมเหมือนดอกจำปีไหมเคยได้กลิ่นไหมดอกจำปีค่ะ
มันแบบกลิ่นหอมหอมเย็นๆบอกไม่ถูกค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะถ้าขึ้นข้างบนจะกลิ่นหอมเย็นๆค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
บอกไม่ถูก
ค่ะแล้วต่อเลยนะคะค่ะต่อเลย เดี๋ยวอาจารย์กินน้ำก่อนนะคะ
ค่ะ
<laughs> หิวน้ำแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะคุยต่อเลยค่ะ
ก็ดีใจเป็นครั้งแรกดีใจเป็นครั้งแรกที่ได้ไปกับอาจารย์แต่กลัวจะไม่ทันเพื่อนเขาไปขึ้นรถกันไหมเนี่ยแล้วเขาไม่เห็นมีรถมาเลย
ค่ะ
หนูคิดไปเองอาจารย์แต่มันเป็นวูบวูบวาบวาบนะ
ค่ะ ค่ะ แต่ดีนะเราคิดแต่เราก็ยังไปต่อได้ ค่ะแสดงว่าเราควบคุมสมาธิควบคุมสติได้ดีอยู่คือมันต่อเนื่องนะคะคือตามที่อาจารย์จับอารมณ์ของคุณเอเนี่ยคืออารมณ์ของเรามันเป็นกลางๆมันเบามันสบายคือมันไม่เคร่งแล้วมันก็ไม่แบบว่าต้องอัดพลังไปเต็มร้อยคืออาจารย์สัมผัสใจเราได้เลยว่าพลังของเรามันปล่อยแบบซอฟๆแบบโอเคเลยต้องปล่อยพลังแบบนี้การปล่อยพลังจิตแบบนี้จะไปได้ทั่วถึงทุกแดนค่ะให้ปล่อยพลังใจแบบนี้นะในการฝึกในวันนี้นะถือว่าดีมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะมัน soft แล้วมันโอเคมันเบามันดีมันนิ่งคือถึงจะคิดถึงจะกังวลมันก็ไปได้ค่ะแม้แถมมีการแบบว่าอยากลงมาก่อนอีกอาจารย์เลยว่าอะไรเนี่ยอดหัวเราะไม่ได้
มันขนมันลุกไปหมดแล้วนะคะอาจารย์ขนมันชันไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะเราก็ขออธิษฐานขอให้ลูกเป็นปกตินะขอให้ลูกสัมผัสได้เห็นนี่แหละการที่ขนลุกชูชันคือการสัมผัสเชื่อมจิตได้ มันคือมันเป็นความเป็นจริงที่เราสัมผัสมันจึงมีอาการเกิดขึ้นค่ะเพราะว่าข้างบนมันจะอากาศเย็นมาก เย็นแล้วก็หนาวเย็นแบบ เย็นแบบว่าเวลาเหมือนเราสัมผัสเหมือนมีพัดลมแรงๆพัดเราเลยแบบนั้นเลยค่ะอาจจะเย็น
อ๋อค่ะ
ค่ะพอเราขึ้นข้างบนเขาจะเย็นเย็นแบบ จะบอกว่าเหมือนขั้วโลกน้ำแข็งก็ได้เลยค่ะเพราะมันเย็นแต่ถ้าเราใช้กำลังแบบ พอดีพอดีหรือว่ากสิณไฟประกอบอบอุ่นด้วยเราก็จะพอดีไม่เย็นไปไม่หนาวไปค่ะ
ค่ะ พออาจารย์บอก
ค่ะ
ว่ากลับเข้าร่างแล้วพอหนูมาถึงร่างหนูปุ๊บหนูก็ไม่ได้เปิดพัดลมนะอาจารย์
ค่ะ
เหงื่อหนูแตกโบเลย
<laughs>
ร้อนขึ้นมาเลยเพราะหนูไม่ได้เปิดพัดลมหนูก็จุดเทียนเล่มเดียวอยู่ตัว
กับ ค่ะ ค่ะ
หนูก็เลยขำตัวเองนะคะเห็นไหมล่ะอยู่เย็นๆไม่พอพอมาถึงปุ๊บร้อนขึ้นมาทันที
ค่ะ <laughs> มันก็เป็นกลับมา
ค่ะหนูก็เลยอยากจะถามอาจารย์ว่าวันนี้ปู่
ค่ะ
หนูก็อยากถามอาจารย์ว่าวันนี้ปู่องค์ใดมาร่วมปฏิบัติกับหนูบ้างเจ้าค่ะ
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวต่อนะที่ทำไมเราร้อนเดี๋ยวอาจารย์แล้วจะถามแล้วจะตอบต่อเนาะทำไมที่เราร้อนหนึ่งข้างบนมันจะมีอากาศที่โปร่งโล่งเย็นเบาสบายพอกลับมาในโลกมนุษย์ทำไมเราร้อนเลยก็เพราะว่า ปั๊บมันมาในสภาพความเป็นจริงแล้วไงคะเพราะจิตเรามันออกไปจริงเราก็ถึงได้รับสัมผัสในส่วนดังนั้นที่มีอาการหนาวเย็นแล้วมีคลื่นมีสัมผัส
ใช่ค่ะ โอ้ หนูก็เลย ค่ะ
แต่พอกลับมาโลกมนุษย์ปั๊บมันร้อนทันทีก็เพราะเรากลับมาจริงเราไปจริงแล้วกลับมาจริงมันร้อนปั๊บ เปิดพัดลมไม่ได้ค่ะอาจารย์ก็เปิดไม่ได้ถ้าเปิดพัดลมนะเสียงมันจะเข้าไอ้มือถือฟุบฟับฟุบฟับจะไม่ได้ยินต้องปิดอยู่แบบร้อนๆเราก็ต้องฝึกอยู่ในอากาศแบบไม่มีพัดลมให้ได้คืออยู่ง่ายกินง่ายแล้วก็อยู่ในทุกสภาพอากาศได้เราอยู่เงี้ยเราจะไม่ร้อนเพราะว่าเราเอาธรรมะปฏิบัติเราจะเย็นเราจะไม่ร้อนนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เราจะไม่ร้อนแต่ว่าพอเราไปปุ๊บไปเร็วกลับมาเร็วเราถึงรับสภาพแบบในโลกมนุษย์เร็วมันก็ร้อนค่ะ
ใช่ หนูว่าตอนที่อาจารย์ไปทำไมขนหนูมันลุกแล้วหนูก็ไม่ร้อนพออาจารย์มากลับเข้าเราเข้ามาเอาเหงื่อหนูแตกแล้วอาจารย์มาท่า
บางคน ค่ะ
ตายหนูบาปแน่เลยเพราะว่าหนูขึ้นไปแล้วหนูอยากลงมาเพราะขนหนูแบบทนหนาวไม่ได้ค่ะอาจารย์
อ๋อไม่บาปหรอกค่ะแต่ว่าเสียโอกาสเฉยๆว่าแม้กำลังเข้าได้เข้าเข็มจะมองต่อดันกลับจะลงมา <laughs> อาจารย์มีแต่คนเขาอยากไปอันนี้อยากจะลงมาไม่ได้นะต่อไปต้องทำจิตให้สบายสบายอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอะไรจะเห็นก็ให้มันเห็นทำจิตสบายสบายแต่ว่าวันนี้ ทำจิตได้ถูกแล้วค่ะอาจารย์รู้แล้ว คุณเป็นคนที่ทำจิตได้ถูกมากที่สุดเลยค่ะคุณเอค่ะ มัน
ค่ะขอบคุณ
ค่ะมันแบบซอฟๆที่อาจารย์จับอารมณ์คุณได้เนี่ย
ค่ะ
มันโอ้โหอาจารย์ว่า จับอารมณ์ของคุณเนี่ยดีมากวันนี้มันเบามันซอฟต์มันอยู่ในความเป็นกลางนิ่งๆถ้าทำจิตอย่างนี้ได้ตลอดนะคุณจะไปได้เร็วค่ะ อ่ะ
ค่ะ
แล้วองค์ไหนที่มาร่วมปฏิบัติด้วยในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีองค์พระแม่กวนอิมที่สัมผัสมา ค่ะ
เจ้าค่ะ
โอ้อื้ออื้อเลยนะคะมาค่ะ แล้ว แล้วก็มีองค์ปู่ฤาษีนะคะปู่ฤาษีนารอดมาสัมผัสด้วยแล้วก็มีปู่
ค่ะ
ฤาษีชีวกพ่อแก่สัมผัสมาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีหลวงปู่ดูสัมผัสมา แล้วก็มีหลวงปู่สวงสัมผัสมาด้วยค่ะหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะคะสัมผัสมาค่ะ
ค่ะ ขอ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์เหมือนปู่อยู่กับหนูเพราะว่าหนูเคยฝันนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ฝันว่า
ค่ะ
มาเห็นปู่แล้วปู่ก็คายคำหมากใส่ฝ่ามือหนูนะคะอาจารย์
อ๋อค่ะ
แล้วท่านก็ให้เอามา
ค่ะ
แล้วก็ ท่าน
ค่ะ
ก็ ให้ มา ใส่ที่ใจไอ้ตัวแสงสีแดงที่เป็นแสงไฟท่านน่ะก็อยู่ในหัวใจของหนูเวลาที่หนูอธิษฐานรักษาเด็กนักเรียนหนูรักษาคนที่เขาให้หนูรักษาหนูก็คิดถึงหลวงปู่สวงแล้วหนูก็ใช้ตัวนี้แหละค่ะอาจารย์รักษาเพื่อนได้หนูก็ว่าอีทำไมเก่งจัง
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ลองดูนะคะอาจารย์เพราะว่าเหมือนจู่ๆเหมือนตัวเองคิดว่าเอ๊ะจริงไหมถ้าเหมือนเรารักษาคนหนูเลยคิดไปเองค่ะอาจารย์
ค่ะ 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 ค่ะ
อ๋อเออไปเองค่ะอาจารย์แต่มันก็เป็นจริงเจ้าค่ะ
ไม่หรอกเพราะเราจะได้ในการรักษา มนุษย์ด้วยเพราะว่ามีปู่ฤาษีชีวกท่านมา แล้วก็หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ถ้าท่านให้คำหมากมานี่ถือว่าสุดยอดที่สุด เก็บไว้ดีๆค่ะ มันจะมีฤทธิ์มีเดชแล้วก็เขาเรียกว่าจะได้โชคได้ลาภเข้ามา มันจะมีฤทธิ์เราก็เล่นให้เป็นเหมือนว่าถ้าเราดึงดูดสิ่งที่ท่านให้มาเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็เหมือนพลังจักรวาลเอาไปรักษาคนได้ ช่วยเป็นเหมือนพลังลมปราณเราเอานำมาใช้ได้ถูกเอาฤทธิ์ที่เราได้มาไปเล่นได้เป็น ไม่จำเป็นต้องเอาไว้หัวใจก็ได้นะ เอาไว้กลางท้องก็ได้หรือลิ้นปี่ก็ได้ค่ะ สามารถเล่นได้ลองสลับเล่นดูกำหนดถอดมาไว้ตรง ท้องบ้าง ตรงนี้บ้างมันจะมีฤทธิ์ไม่เหมือนกันนะค่ะ มันจะมีฤทธิ์คนละอย่าง ลองเอามาเล่นดูค่ะเนาะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะ จ้ะสอบถามอะไรอีกไหมค่ะ
ไม่ค่ะเกรงใจค่ะแค่นี้ก็ดีแล้วค่ะเป็นบุญแล้วค่ะ
โอเคค่ะ แล้วค่อยไว้สอบจิตตัวเองแบบเดี่ยวเนาะโอเคค่ะค่ะพักผ่อนได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ